จัดส่งเรียบร้อยครับพี่ คันนี้ ตัวท็อปครับผม คันนี้จบอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้ที่เพิ่มมาก็คือกล่องเครื่องมือเป็นล้อหน้ากว้างครับผม ล้อหน้ากว้าง เป็นยางใหม่เลยครับ เป็นล้อสิบสองขยายออฟครับพี่ ล้อหน้ากว้าง มีพักเท้าหน้า มีไฟสปอตไลท์ ระบบสปริงโช้ค แล้วก็ตัวสตาร์ทด้วยกุญแจครับพี่ เป็นเครื่องใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สตาร์ทมือครับผม ราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ถ้าท็อปกว่านี้ก็เป็นเฟืองท้ายแบบ diff lock ครับผม อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับผม แต่ช่วงล่างผมจะเหมือนกันหมดเลยครับพี่ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์ slow เกียร์เร็วครบชุดเหมือนกันเลยครับ